สวัสดีครับ เอ็น เจ เซอร์วิส นะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของระบบการทำงานของหลอดไฟเกียร์ ของรถตระกูล honda นี้แล้วกันนะครับ ของ honda Wave ยอดนิยมตลอดกาล พวก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ อาจจะรวมถึงพวกตระกูลโนวาสมัยยุค เก้าสิบ นั้นด้วยนะครับ ของรถ honda นี่ส่วนใหญ่ก็คือไฟ on จากสวิตช์กุญแจนะครับ จากแดงนะครับ แดงเหมือนเวฟตัวนี้เนาะ จากแดงนี่นะครับ แดงนี่พอเปิดกุญแจปั๊บก็จะเป็นสีดำ ออกนี่จากแดงจากแบตพอ on ปั๊บจะออกวิ่งมาสีดำ สีดำก็จะเป็นไฟเลี้ยงสายของระบบเรือนไมล์หมดเลยนะครับ รวมทั้งเข้าพวกอ่ารีเลย์ไฟเลี้ยวนี่เห็นไหมครับ รีเลย์ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟไฟเกียร์ไฟเตือนไฟสูงไฟต่ำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะดึงจากตรงนี้มา ก็เอาไฟเกียร์แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือ ไฟสีดำเนี่ยมันจะไปจ่อตำแหน่งทุกเส้นนะครับ ของเกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกต่อให้มีกี่เกียร์ก็ตามนั้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะหากเป็นพวกเลือดวีคัสก็จะเป็นตัว เกียร์ว่างกับเกียร์ท็อปหรือบางตัวก็แค่เหมือนพวกตระกูล เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็จะเป็นแค่เกียร์ว่างอย่างเดียว สีดำนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะ ตำแหน่งของมันจะได้จากหนึ่ง สอง สาม สี่ได้จากนี่ครับ สวิตช์เกียร์ตรงนี้นะครับ พวก M ก็จะมีปุ่มเดียว เพราะเขาต้องการแสดงแค่เกียร์ว่างใช่ไหมเหมือนพวกเด็ดพวกอะไรก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า มีสองเกียร์มีว่างกับท็อปก็จะมีสองปุ่ม ก็คือไฟจะมารอที่หลอดนี่ครับสีดำนะสมมติตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ไฟเกียร์นะครับอ่าสีดำแล้วสีเนี้ยเป็นสี สี สีเทาๆเนี้ยเป็น ตำแหน่งไฟเกียร์สมมติ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็จะ พอเข้าเกียร์ว่างปั๊บตำแหน่งตรงเนี้ยมันก็จะส่ง ส่งตำแหน่งเนี้ยเป็นการลงกาวของหลอดทำให้ไฟครบวงจรนะครับ ก็คือมันจะเป็นสี ตัวเนี้ย ที่จะมาลงกาวตรงเนี้ยก็จะเป็นสี เขียวออกแดงๆหรือเปล่าครับหรือเขียวออกส้มไม่รู้นะจำไม่ได้ของเกียร์ว่าง แล้วพวกพวกแต่หนึ่งสองสามสี่ก็จะแยกมาตามชมพูสี หลายๆสีอะสีแล้วแต่แต่ละเกียร์เป็นยังไง ตอนนี้ก็คือคันนี้ก็จะมีปัญหาคือเกียร์ว่าง เปิดไม่ติดนะครับนี่นะครับดูนะครับเกียร์หนึ่ง หนึ่งติด สองติดสามติดสี่ติด ว่าง ไม่มี ก็ร้านก็จะมา แก้ไขตรงนี้ดู หากแก้ไขไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้นะครับ หากว่าถอดหน้าสัมผัสอะไรมาทำความสะอาดได้ หายก็ ก็จบงานได้นะครับหน้างานจริงๆนี่แหละครับ ออกยากครับออก <coughs> ระวังหน่อยครับแต่ก็ซื้อใหม่อย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็ จะซื้อใหม่ตลอดเลย <laughs> หากว่ามันคลีนไม่หายนะครับทำความสะอาดไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะลองกันครับเผื่อมันได้หน้างานสดๆนี่เลยครับ อืม นี่ไงครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอากระดาษทราย ขัดตรงนี้ตรงที่บุ่มๆเนี่ย ให้แล้วก็จะงอขาตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่งงัดออกมานิดหนึ่งให้มันแตะ เอานี่เลยอ่ะ ริวนี่เลยครับริว เนี่ยแล้วก็จะเอากระดาษทรายลูบๆตรงนี้หน่อยแล้วก็ตรงหน้าสัมผัสตัวนี้หน่อย ตรงนี้นะครับของเกียร์ว่างนะครับ ว่าดูว่ามันจะทำงานได้ไหม แล้วเดี๋ยวต่อคลิป อีกนิดนะครับหลังจาก คลีนหน้าสัมผัสตรงนี้สองตัวนี้นะครับแล้วก็ง้างออกมาช่วยนิดนึงเพื่อให้มันเตะกันเตะโดนสวิตช์นี้ครับแล้วเดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับ อ่ะโยกใช้ช่วยนิดๆนะครับ แล้วลองขัดเข้าหน่อยว่ามันจะได้ไหม หากไม่ได้ก็ ปรับแต่งไปเรื่อยๆหรือไม่ก็อาจจะต้อง อ่ะ หลับ ต้องดูว่ามันเป็นที่ตรงไหน พอคลายออกง้างนิดๆติด <laughs> อ่ะหลังจาก ปรับตั้งนิดๆหน่อยๆ คองช่วยก็อ่ะได้นะครับ ตัวนี้ ก็จบงานได้แต่หากว่าไม่จบจริงๆก็ เปลี่ยนไปเลยครับประมาณของเทียมประมาณสองร้อยกว่าบาท จบชัวร์ ก็หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ